คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับกับช่องดงรถนะครับ คลิปนี้มาเจอกับ isuzu มังกรทองอีกคันนะครับ เป็นรถเข้าไร่เข้าสวนและไปตลาดได้ด้วยครับ มาดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ เจ้าของบอกว่าไม่ต้องต่อ ราคานี่ราคาทุนแล้วครับ สวยพร้อมใช้งานตอนนี้หายากแล้วครับ ราคานี้ รถอยู่กาฬสินธุ์นะครับ เจ้าของบอกว่า เน้นโทรนะครับคันนี้ มาดูความคิดเห็นกับทางช่องครับ รถคันนี้เป็น isuzu มังกรทองอีกคันนะครับที่น่าสนใจ สีสันภายนอกสวยเลยครับ ภายในก็พอใช้ได้ครับ ขับไปวัดไปวา ไปเที่ยวได้เลยครับคันนี้ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ เป็นฝาทองค่อนข้างทนครับ ซ่อมง่ายอะไรเยอะ แต่ความแรงของมันรุ่นนี้จะน้อยไปหน่อยครับ อาจจะต้องไปแต่งปั๊มทำนู่นทำนี่ครับ ความแรงก็จะมาเลยครับ รูปรถคันนี้ไม่เยอะครับ เน้นโทรถาม หรือวิดีโอคอลก็ได้ครับ ก็ยิ่งดีนะครับ ก่อนดูรถเช็คก่อนไปหน้างานครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ ส่วนเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับสำหรับรถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 33,000 บาทครับ ราคานี้ครึ่งคันของเวฟป้ายแดงเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคาณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ราคา 40,000 ถึง 70,000 บาทนะครับ ได้ราคาต่ำขนาดนี้ถือว่าคุ้มครับ แต่ก็ต้องไปเช็คตัวรถกันอีกทีนะครับ ว่ามีอะไรเสีย หรืออะไรชำรุดหรือเปล่าครับ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มในการซ่อมด้วยครับ ส่วนทางช่องนะครับ ให้คันนี้อยู่ที่ 4.5 ดาวเลยครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ